มอเตอร์โมชั่นคือช่องที่นำเสนอเทคโนโลยียานยนต์และการทหารสุดล้ำจากทั่วทุกมุมโลก ขีปนาวุธ Hyunmoo ของเกาหลีใต้ในปี 2070 ถือเป็นหนึ่งในระบบขีปนาวุธที่ล้ำหน้าที่สุดในเอเชีย ด้วยการพัฒนาอย่างต่อเนื่องจากโครงการเดิมในช่วงศตวรรษที่ 21 ระบบ Hyunmoo รุ่นล่าสุดนี้มีความแม่นยำสูงความเร็วเหนือเสียงและสามารถโจมตีเป้าหมายในระยะไกลได้อย่างแม่นยำ ขีปนาวุธ Hyunmoo 2070 ถูกออกแบบให้มีคุณสมบัติการบินแบบ Low Observable ลดโอกาสในการถูกตรวจจับจากระบบเรดาร์ของศัตรู อีกทั้งยังสามารถปรับเปลี่ยนหัวรบตามภารกิจได้ ไม่ว่าจะเป็นหัวรบระเบิดแรงสูง หัวรบเจาะเกราะหรือแม้กระทั่งหัวรบนิวเคลียร์จำลองสำหรับภารกิจเฉพาะทาง ระบบนำวิถีแบบ Global Precision Tracking ทำให้ขีปนาวุธ Hyunmoo สามารถปรับทิศทางและเป้าหมายแบบเรียลไทม์ขณะอยู่ในอากาศระบบ AI on board จะทำหน้าที่ประมวลผลข้อมูลภาคสนาม รวมถึงการตอบสนองต่อสัญญาณรบกวนและการสกัดกั้นของฝ่ายตรงข้าม ขีปนาวุธรุ่นนี้สามารถยิงจากฐานยิงบนบก เรือรบหรือระบบเคลื่อนที่บนยานพาหนะพิเศษ ด้วยพิสัยการยิงมากกว่า 2,500 กิโลเมตร และความเร็วที่ทะลุระดับ Mach 14 ทำให้ขีปนาวุธ Hyunmoo 2070 สามารถเข้าถึงเป้าหมายได้ภายในไม่กี่นาที ไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายภาคพื้นดินหรือฐานทัพศัตรูที่อยู่ลึกภายในประเทศ ขีปนาวุธนี้ยังสามารถทำงานร่วมกับระบบดาวเทียมทางการทหารของเกาหลีใต้ในยุคใหม่ ซึ่งมีความสามารถในการเชื่อมโยงข้อมูลกับเครือข่ายพันธมิตรเพื่อประสิทธิภาพทางยุทธศาสตร์สูงสุด วัสดุที่ใช้ผลิตขีปนาวุธรุ่นนี้เป็นวัสดุนาโนคอมโพสิตชนิดพิเศษ ที่มีน้ำหนักเบาทนความร้อนสูงและสามารถดูดซับคลื่นเรดาร์ได้ดี โครงสร้างจรวดได้รับการออกแบบโดยใช้เทคโนโลยีการพิมพ์ 3 มิติแบบ Hyperactive เพื่อให้ชิ้นส่วนภายในมีความแม่นยำสูงและใช้พื้นที่น้อยที่สุด มีระบบควบคุมความเสถียรในการบินขั้นสูงด้วยปีกปรับองศาอัตโนมัติ ความสามารถในการแยกตัวของหัวรบในช่วงสุดท้ายของวิถี Terminal Maneuvering ทำให้ Hyunmoo สามารถเปลี่ยนทิศทางแบบฉับพลันก่อนเข้าสู่เป้าหมาย ทำให้ระบบป้องกันขีปนาวุธของศัตรูมีโอกาสน้อยมากที่จะตอบสนองทัน นอกจากนี้ยังสามารถปล่อยหัวรบหลายลูกในแต่ละการยิง Multiple Independent Reentry Vehicle MIRV ซึ่งช่วยเพิ่มโอกาสความสำเร็จในการโจมตีและสร้างความสับสนให้กับระบบป้องกัน ระบบ Hyunmoo 2070 ยังถูกออกแบบให้รองรับการใช้งานแบบบูรณาการกับระบบรบไซเบอร์ โดยสามารถรับคำสั่งผ่านระบบควบคุมแบบ Quantum Encrypted Network ที่ไม่สามารถแฮกหรือสกัดกั้นได้ เทคโนโลยีการปล่อยตัวขีปนาวุธยังคงความเงียบและลดแรงสั่นสะเทือนลงอย่างมาก ซึ่งช่วยให้ฐานยิงสามารถทำงานซ้ำได้อย่างรวดเร็ว ในด้านยุทธศาสตร์ขีปนาวุธ Hyunmoo 2070 ได้กลายเป็นหัวใจสำคัญของระบบป้องปรามของเกาหลีใต้ในการรับมือกับภัยคุกคามจากต่างชาติ ทั้งยังสามารถใช้เป็นเครื่องมือทางการทูตเชิงยุทธศาสตร์ในการรักษาสมดุลของภูมิภาคเอเชียตะวันออก หลายประเทศในภูมิภาคเริ่มจับตามองระบบ Hyunmoo 2070 อย่างใกล้ชิดเพราะไม่เพียงแต่เกาหลีใต้สามารถผลิตได้เองภายในประเทศ ยังสามารถส่งออกและพัฒนาเวอร์ชันร่วมกับพันธมิตรได้อีกด้วย ในระดับโลก Hyunmoo ถือเป็นหนึ่งในขีปนาวุธที่สามารถทัดเทียมกับระบบของสหรัฐอเมริกา รัสเซียหรือจีนได้อย่างสมศักดิ์ศรี การซ้อมยิงล่าสุดในปี 2070 แสดงให้เห็นถึงความแม่นยำในการเข้าโจมตีเป้าหมายขนาดเล็กในระยะไกลเกินกว่า 2,300 กิโลเมตร โดยมีความคลาดเคลื่อนไม่ถึง 1 เมตรพร้อมกับการติดตั้งหัวรบหลากหลายชนิดในหนึ่งการปล่อย ซึ่งถือว่าเป็นผลงานที่เหนือความคาดหมาย ในด้านเทคโนโลยีสื่อสารขีปนาวุธ Hyunmoo ใช้ระบบเชื่อมต่อผ่านคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าระดับควอนตัมและการประมวลผลด้วยระบบ AI 8 คลาสซึ่งสามารถปรับการยิงให้สอดคล้องกับภูมิประเทศแบบเรียลไทม์ขณะกำลังบิน ในอนาคตมีแนวโน้มว่าขีปนาวุธ Hyunmoo จะถูกพัฒนาในเวอร์ชันสำหรับการโจมตีอวกาศ หรือใช้ในภารกิจต่อต้านดาวเทียมของศัตรู ซึ่งจะเป็นอีกก้าวหนึ่งของยุทธศาสตร์การป้องกันประเทศในศตวรรษที่ 22 หากคุณสนใจเทคโนโลยีล้ำอนาคตแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง Motor Motion เพื่อไม่พลาดเรื่องราวที่น่าตื่นตาตื่นใจในวงการเทคโนโลยีทั่วโลก